ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ผมกับทีมงานนะครับ ในการประชุมในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทำให้มีพี่น้องประชาชนเข้าใจมากขึ้นนะครับทำให้การทำงานของ จี บี ซี และการทำงานของสบทกนะครับง่ายขึ้นนะครับ และอีกประการหนึ่งก็ ที่จะลืมไม่ได้เลยนะครับผมให้ผมขออนุญาตย้ำว่านะครับ ความสำเร็จครั้งนี้นะครับผมขอ เอ่อมอบให้กับทีมงานฝ่ายเลขานะครับซึ่งมีข้าราชการจากกระทรวงกลาโหมนะครับทั้งสำนักงานปลัดนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและกองทัพภาคที่สองนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ของสมช ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ร่วมมือร่วมใจกัน อยากจะเรียนว่าในห้วงวันที่สี่ถึงหกเนี่ยเป็นงานที่หนักมาก นะครับ คืนวันที่ห้านะครับกว่าจะได้ข้อสรุปนะครับใช้เวลาถึงเที่ยงคืนนะครับอันนั้นคือความยากนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนจะถึงได้เห็นว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เดินทางกลับผมเองผมได้เดินไปขอบคุณนะครับทีมงานทั้งหมดซึ่งกลับมาพร้อมกันนะครับคือเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับทีมงาน จี บี ซี เดินทางไปแต่ตอนเดินทางกลับเนี่ยทีมงานฝ่ายเลขาก็กลับมาด้วยพร้อมกันนะครับผมก็ก็ไปขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมกันนะครับทำงานเพื่อชาตินะครับอันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขอ กราบเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับขอให้ได้แสดงความชื่นชมกับทีมงานเหล่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะ เปิดตัวนะครับโฆษกจิตอาสาของสบทกเพิ่มเติมนะครับเพื่อ บอกตรงๆก็ได้นะครับเพื่อที่ได้ ปะทะกับทางพลโทหญิงมาลีนะครับ คือ คืออย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะครับตอนนี้ผมได้ อย่างน้อยนะครับความได้เปรียบที่ผมมั่นใจก็คืออย่างน้อยสวยกว่าแน่นอนนะครับ โฆษกสบทกเป็นนางสาวไทยนะครับโฆษกของ กระทรวงกลาโหมกัมพูชานะไม่ไม่ใช่นางสาวกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นผมขอเปิดตัวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่การทำงานของ พี่บุ๋มเนี่ยเนื่องจากพี่บุ๋มจะมีงานมากมายนะปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในพื้นที่สี่จังหวัดด้วยนะครับผมก็ ขอความกรุณาพี่บุ๋มว่าก็ช่วยตอบโต้นะครับทางออนไลน์นะครับแล้วก็ผมจะผมและทีมงานจะสนับสนุนข้อมูลนะครับให้กับพี่บุ๋มในการที่จะ แถลงข่าวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนับแต่วันนี้ไปพี่บุ๋มคือโฆษกศบทกครับเป็นโฆษกจิตอาสาครับ
ท่านก็ถามเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับคือเนื่องจากพี่บุ๋มติดภารกิจก็ขอบคุณพี่บุ๋มมากนะฮะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่บุ๋มรู้สึกกดดันไหมคะ
อิ insert insert
อ่ะพี่บุ๋มเชิญนิดนึง
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ในฐานะโฆษกนะคะ ก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับสื่อ แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะคะ ที่ตกลงมาทำหน้าที่ตรงนี้เป็นเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่มานาน แล้วเราเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เห็นความอดทนของพี่น้องทหารนะคะ และในฐานะที่เป็นจิตอาสาตรงนี้ด้วยนะคะ เลยอยากจะเป็นสื่อกลางที่ชัดเจน แล้วก็ เป็นสื่อกลางที่สามารถคุยกับทั้งสื่อแล้วก็ประชาชนรวมถึงฝ่ายทหารให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริง รวมถึงการบอกกับต่างประเทศด้วยว่าเกิดอะไรในประเทศไทยของเราค่ะ แล้วก็ทางพี่ๆทหารเขาก็ประชุมกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าจะหา โฆษกที่ชนกับทางนั้นได้มันที่สุดก็น่าจะเป็นดิฉันนะคะ ก็ตามข้อตกลงค่ะ ดิฉันก็เลยยินดีที่จะมาช่วยงานตรงนี้เพื่อประเทศไทยของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาอยู่ไหมคะกับพลโทหญิงมาลี
เอ่อไม่กลัวเรื่อง fake news อยู่แล้วค่ะนะคะ อย่างที่อย่างแรกค่ะ บุ๋มไม่กลัวเรื่อง fake news เพราะเราเป็นคนชัดเจนและเป็นคนตรงอยู่แล้ว อย่างที่สองก็คือเอ่อบุ๋มเชื่อว่าสื่อไทยเองก็รู้จักตัวบุ๋มเป็นอย่างดี แล้วเราก็ทำงานด้วยกันมานานเนาะนะคะ จะรู้ว่าบุ๋มชัดเจนมากแค่ไหนค่ะ ดังนั้นกับทางฝั่งนั้นพูดอะไรมาพวกเราไม่ค่อยให้ราคากันอยู่แล้วมั้งคะ น่าจะเป็นประมาณนั้นค่ะ
ยืนยันว่าในส่วนของเพจของของคุณบุ๋มต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทางหน่วยงานราชการที่คอย support ให้ในส่วนไหน
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานของตัวบุ๋มเองด้วย แล้วก็ในส่วนของการลงพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของทางนี้ด้วยค่ะ สบทก.ด้วยค่ะ ว่าทางนี้อัปเดตกับประชาชนยังไงบ้างค่ะ
เราจะสร้างความเชื่อมั่นว่าข่าวของเราที่ออกมาจะไม่มี fake news จะมีการกลั่นกรองใน ในส่วนที่จะนำเสนอแล้ว
อันนี้ ใช่ค่ะ ก็คือจะไม่มีว่ายิงหรือเปล่า อันนั้นใช่หรือเปล่า อันนี้ใช่หรือเปล่า แต่จะเป็นข่าวที่ของจริงเท่านั้นที่จะได้ลงในเพจค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากด้วย
กลยุทธ์แรกที่กลยุทธ์แรกที่เราจะโต้กลับไปทางโฆษกของกัมพูชามีประเด็นอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวขอคุยกันก่อนค่ะ เพราะว่าหลังจากประชุมกันเมื่อวานนี้ค่ะ มันมีหลายประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ แต่ประเด็นหนึ่งที่ที่จะต้องเรียนกับพี่ๆทหารเขาเพิ่มเติมก็คือว่าตอนนี้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ บุ๋มก็คือยืนฝั่งประชาชนอยู่เสมออยู่แล้วค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบ คือต้องเข้าใจว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนาะ ตั้งแต่เกิดภาวะวิกฤตกันมาเนี่ย พี่น้องประชาชนไม่ได้ทำงานนะคะ ต้องอยู่ในศูนย์อพยพ ถูกไหมคะ เด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือ เอ่อแต่ทุกคนก็กลัวเรื่องอนาธิปไตย ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมาด้วยกันค่ะ แล้วก็ทำให้ทำยังไงก็ได้ที่เราจะไม่เสียเอ่อพี่น้องประชาชนคนไหนอีกแล้วอะค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านท่านรัฐมนตรี